จะพาเอาเรื่องนี้ครับ คนเป็นช่างต้องรู้นะครับ เซี้ยม PVC เป็นยังไงนี่ครับ เซี้ยม PVC สำเร็จรูป ง่ายๆครับ เดี๋ยวพาไปเบื้องหน้างานครับ นี่ครับหน้างานของเราที่จะมาติดตั้งเซี้ยม PVC ก่อนติดตั้ง PVC เราก็ต้องเตรียมหน้างานก่อนครับ ป้ายปูนให้เสร็จเรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์แล้วเราก็นำเซี้ยม PVC มาแปะครับ ง่ายๆครับ หลังจากนั้นเราก็เอาเซี้ยม PVC มาแปะครับ ก็เคาะจักหน้อย พอมันเสร็จตัวแล้วเราก็เอาปูนมาปะอีกเลยครับ เพื่อความแข็งแรง มันสิได้บ่หลุดครับ ง่ายๆครับ เห็นบ่ครับ